ตอนนี้กิ่งฟ้าอยู่เซเว่นนะคะ ตอนนี้กิ่งฟ้าจะมาหาอะไรทานนิดนึงนะคะทุก
คนแล้วก็มาดูเครื่องดื่มแล้วก็ เป็นอาหารเวฟแล้วกันนะคะ วันนี้กิ่งฟ้าเพิ่งถึงกรุงเทพแล้วก็เลิกงานแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะขอเป็นข้าวผัดกุ้งละกันเนาะ ง่ายดีแล้วก็ ของคนขับเป็น กะเพรา กะเพราตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นกะเพรากุ้ง กับ กะเพราหมูละกันวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูนมต่อนะคะว่าเอานมอะไรดี นมเปรี้ยวอยู่ไหนนะ สีแดงไม่มีสีแดงหมด โอเค วันนี้ก็กินง่ายๆพอนะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นอาหารเวฟละกันนะคะ แล้วก็รอดูอีกทีนึงนะคะ ว่ากิ่งฟ้าจะทำอะไรต่อนะคะ วันนี้ก็เลิกงานแล้ว
ผสมแป้งไหมคะ
ได้ค่ะ
ถ้ามี TrueMoney Wallet ไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ
หนูยัง
ไม่มี
ไม่มีหรอ นี่อุ่นเลยนะคะ เหลือแปดสิบบาทนะคะ
ค่ะ ยังไง ที่กิ่งฟ้าใช้ทุกคนตัวนี้ดีมากเลย ทิสเมนแพนทีนค่ะ เย้ ตอนนี้กิ่งฟ้าเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เดินทางมาถึงที่กรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้ว มีความรู้สึกว่าท้องร้องแล้วก็มีความรู้สึกว่าหิวแล้วทุกคน แต่ก่อนอื่นกิ่งฟ้าจะมาเปิดหน้าให้ดูว่าเครื่องสำอางที่แต่งมาเมื่อเช้าเนี่ยยังติดคงทนอยู่ไหมนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะ ใบหน้ายังมีออร่าอยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็คิ้วอายไลเนอร์ blush on ยังอยู่ครบสีปากยังออกหลุดไปนิดนึงเพราะว่าเรากินน้ำบ้างอะไรบ้างมันก็หลุดออกไปนะคะ ทุกคนที่เพิ่มมานะคะ นั่นก็คือ เม็ดสิวค่ะ เพราะว่าเราปิดจมูกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันมีความรู้สึกว่าอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเท หรือว่าฝุ่นอะไรเงี้ยทำให้สิวขึ้นมาหนึ่งเม็ดวันนี้เราก็จะต้องบำรุงครีมแล้วก็นอนนะคะ ทุกคนเราไปเตรียมตัวเข้าที่พักแล้วก็เก็บของเก็บอะไรก่อนค่ะทุกคนฮัลโหล ผ้าห่มนะคะ ทุกคนมีน้องคิตตี้ด้วยจ้า แล้วก็จะมีนี่ด้วย ของที่เราจะต้องเตรียมมานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์แบบ เป็นผ้าห่ม แล้วก็หมอนอะไรประมาณนี้ เพื่อเราจะต้องมาห่มนอนที่พักที่สวัสดิการของเรานะคะ ทุกคน แล้วตอนนี้กิ่งฟ้าก็กำลังจะกินข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวแป๊บนึงนะคะ แต่ว่าเราเอาของไปไว้ที่นอนกันเนาะ แล้วเราก็มานั่งออกกินข้าวกันค่ะ
ไม่เอานะพี่ไม่ชอบพูดนะ
ได้อะไรกินปลากระป๋อง
เยอะ
พี่มือมาฝั่งนี้ได้พี่ อันนี้มือ
หน้าไม่ได้ใช่ไหมเออ
พี่ไม่เห็นว่าย้อยขนาดนี้หรอพี่
เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะวันนี้อยู่กับเพื่อนค่ะ
อะไรอ่ะ ปลาร้าบอง แจ่วบอง โอ้ย เยอะมาก โอเค
แต่
ขอบคุณค่ะ
ใจให้
ไม
รสชาติไง่ก็พิจารณาแบบว่า แนะนำมาบ้างเดี๋ยวจะไปบอกเจ๊เขา ปรับปรุงนะเจ๊ค่ะปลาร้าเจ๊
หอมมากเลยค่ะทุกคนดูดิ ว้าว อืม อร่อย อืม อร่อยปลากระป๋อง
เอาเลย เพราะว่าข้าวเรามันน้อยข้าวเรามันมีไม่เยอะนี่ไง ซื้อที่ไหนอะ
ปลาทอดเหรอ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ ปลาหวาน
พี่พี่พี่เรียกความบาป
เข้าปากกับกำแพงไหมวันนี้
เข้าพี่เข้าทุกสถานี ทำไมมันเปรี้ยวๆอ่ะ
ใช่ไหมมันออกเปรี้ยวๆใช่ไหม
ใช่ มันไม่
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลิกงานแล้วเราก็ทานข้าวเรียบร้อยกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะขอตัวทุกคนเข้านอนแล้วเนาะพรุ่งนี้ก็จะมีเดินทางเช้าต่อจากกรุงเทพออกต่างจังหวัดเหมือนเดิมนะคะ นี่แหละวิถีของแอร์บัสนะคะแอร์บัสรถทัวร์ค่ะ ทุกคนจะต้องเดินทางมาแต่งหน้าแล้วก็เข้านอนอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนเป็นเรื่องอัธยาศัยเป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคนวันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กิ่งฟ้าแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ Good night นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ